สวัสดีครับวันนี้ตาต้าพาเที่ยวมาที่เฮือนฮอมนะครับ ก็ไปถามเจ้าหน้าที่เขาแล้วเขาบอกว่าเฮือนฮอมเป็นภาษาเหนือนะแปลว่าเอาบ้านเรือนหลายๆหลังมารวมกันเหมือนคล้ายๆว่าไปซื้อ ไปซื้อบ้านเก่ามารวมๆกันในประมาณนี้ท่านผู้ชมก็เรียกว่า เฮือนฮอมเนาะก็คือเอามารวมกันประมาณนี้ท่านผู้ชม อาหารร้านนี้ยอมรับว่ามาที่จังหวัดน่านนะท่านผู้ชม มาทาน สองรอบเลยท่านผู้ชมเพราะว่าอาหารที่นี่แนะนำเลยว่า อร่อยทุกอย่างท่านผู้ชม คือคือเมนูอะไรลงมานี่ก็คือไม่เหลือท่านผู้ชม อร่อยทุกอย่างก็คือ ถ้าถ้าท่านใดมีโอกาสได้มาที่จังหวัดน่านนะแนะนำร้านนี้นะนะ เฮือนฮอมท่านผู้ชม อร่อยมากๆปักหมุดมาเลยนะท่านผู้ชม ก็นี่ก็เป็นสมาชิก ที่มาทัวร์ด้วยกันนะท่านผู้ชม มีทั้งหมด สิบเอ็ด ท่านนะครับหนึ่งรถตู้พอดีนะท่านผู้ชม เฮือนฮอมนี่มาทานสองรอบนะเพราะว่าอร่อย
ข้างในก็เป็นปูเสื่อ
แล้วลุงไปไหนอ่ะ
น้อยปูเสื่อนั่งข้างใน คือเราไปนั่งอาคารลุกขึ้น
ลุกไม่ไหว โอ้ยกินแรงว่ะ
สงสัยจะมีลำด้วยนะเนี่ย
อืม
จะมีลำด้วยนะ
อะไรนะ
เขาจะมีลำเขามาเปิดเพลง จะมีนางลำมาลำ
น้องน้องไอ้ถนนคนเดิน โอ้โห
มาแล้ว ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
โอ
ออเดิร์ฟมาแล้ว
้
มีอะไรมั่ง น้ำพริกอ่อง
นี่ ไม่ต้องกลัวผัก
น้ำพริกอ่อง น้ำพริกหนุ่ม แคบหมู ผักลวก แล้วก็ไส้อั่ว อุ้ยน่ากินอย่างเลย จ้ะเอาไข่ข้าวมาแล้ว
ต้องตักอะไรนะ คุณจุ๋มพี่รบกวนขอทิชชู่
เฮือนฮอม
ว้าวน่ากินเอาไข่
วันนี้ต้องได้กินข้าวเหนียวแน่เลยดูท่าทาง
คุณไม่หรอก
มีมีปลาร้าด้วยนะปลาร้า อันนี้พิเศษ พิเศษนี่ปลาร้าพิเศษ
จ้า
ส่งตรงจากร้อยเอ็ด
เนี่ยถึงแล้วเพิ่งถึงแล้วกินกำลังจะกินแล้ว
<laughs>
ตรงตรงมาจากสิงห์บุรี
สิงห์บุรี
ก็มันเบรก เบรกแวะรับไหลเท ออกมาจากกรุงเทพ
ติดใจอาหารร้านนี้ท่านผู้ชม มาทานสองรอบก็คือ ชอบไข่เจียวเนาะเพราะว่าตาต้าพาเที่ยวเป็นคนชอบกินไข่เจียวเนาะบางท่านอาจจะเบื่อนะแต่เราชอบกินไข่เจียว ถ้าไปตามร้านอาหารต่างๆตาต้าจะสั่งก่อนคือเป็นไข่เจียวอันดับแรกท่านผู้ชม อร่อยอร่อย กินยังไงก็ไม่เบื่อ <laughs>
เขาไปซื้อเจ้านี้อร่อยเขาเลยเดินพาไปอร่อย แปลว่ามารวมกันป่ะ
อันนี้คืออะไร
ไหนไหน
ซื้อบ้านเก่าหลาย
เฮือนฮอมแล้วก็คือคือมาเอามารวมกันใช่ไหม
ซื้อบ้านใหม่ บ้านเก่าหลายหลังมารวม
อ๋อเอาบ้านเอาบ้านหลายๆหลังมารวมกัน
ไม่ใช่ว่าคนมารวมกัน
เป็นโฮมโฮม เป็นเฮือนฮอม อ๋อ
ก็เลย
อันนี้ อันนี้ผัดผัดอ่าอะไรนะ
ผัดไส้อั่ว
ไส้อั่ว
ผัดไส้อั่ว
กะเพราไส้อั่ว
อ๋อผัดไส้อั่ว
หากินได้ที่นี่เท่านั้น
กะเพราไส้อั่วมีที่นี่ที่เดียว
ใครบอก
ที่จังหวัดน่าน
ก็ตอนนี้ไงเราเพิ่ง เราเพิ่งกิน อันนี้กินที่ไหนก็ได้
อันนี้แกงจืดนะครับแกงจืด
จะดูดิจะจะเป็นยังไง
แกงจืดเต้าหู้ จะลองดูว่ารสชาติที่นี่จะเหมือนที่เราเคยกินไหม มันมีอะไรที่แตกต่าง
ที่แตกต่าง
แตกต่างเพราะว่าเรามากินที่น่าน
อันนี้อันนี้ปลาร้านะปลาร้าท่านผู้ชม
แตกต่างตรงสถานที่
ถ้าไม่ได้ไปปลาร้านี่แย่เลย <laughs>
โอเคไหม
จะลองดูแกงจืดว่าแกงจืดที่นี่มันจะแตกต่างจากที่อื่นยังไง
ตาต้าพาเที่ยว เดินทางไปทั่วทุกทิวทัศน์ ก็อยากเจอสิ่ง ที่เหมือนใจเรา ดิ้นรนในแสงไฟ สว่างสดใส ดินท้องฟ้า ตาต้าพาเที่ยว ออกไปไม่ต้อง